มาวะพี่เห็นบ้านแดงๆเต็มเลยในจออะ
เฮ้ย สองตัว
พี่
เดี๋ยวปุ๊บ ตายตัว ไปดีกว่าปะ ชิวๆเกมนี้มันเกม
ไป
Open World สร้างบ้าน
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะก็ไปดิรออะไร
<laughs>
ไปดิไปดิไปเลย
กด อีดี
กดกดไงอ่ะ
อ้าย นี่ไงเปิดแล้วเราเดินทางได้ไปสู่ดาวดวงใหม่กันเราต้องไปเก็บขยะที่ดาวดวงใหม่อ่ามาเริ่มงานวันแรกดีกว่าเดี๋ยวฉันจะสอนให้นะเด็กใหม่
Open World อ่ะ
เฮ้ยถึงแล้ว
ครับผมครับท่าน อ่ามีตัวอะไรที่นี่ไหมวะ
เอาละงานนี้ง่ายๆก็แค่ ไปเก็บขยะก่อนที่จะมืดถ้ามืดแล้วก็กลับมาที่ยาน
อ่า
กูไม่รู้อ่ะกูอ่านมาประมาณเนี้ย แต่ต้องเอาของอะไรไปบ้างวะเดี๋ยวนะ ขอฟาร์มของกัน
ไม่มีอะไรเลย
เอ่อไฟชงไฟฉายมีไหมเนี่ยไม่มีอ่ะตรงนี้มีฐานด้วย อะไรอะ system อะไรวะ โปรดใส่สัตว์ที่ชื่นชอบ ประยุทธ์ได้ไหม
เฮ้ยใส่ควายเหรอ
ไปฟังของนอกดีกว่า
กูแต่เวลาเร็วอยู่นะ เวลาเร็วมากเลยนะ
เออ เออเก้าโมงแล้วอ่ะ
ไม่เห็นจะเท่าไหร่วะเนาะ
ใช่ไม่เท่าไหร่เกมนี้สแกนได้ด้วยอันนี้ตรงนั้นมีของมี main entrance ใช่ไหม ไปดู main entrance ดีกว่า
เออไม่แทน
อันนี้อันนี้ นี่ไง
เฮ้ยเอาอ่ะ
เข้าไปข้างในเหรอ
นี่ประตู โอ้โห
โอ้ เฮ้ยเสียงกล้อง
ไม่เสียงกล้องมาก กล้องอ่ะ
<laughs>
ถ้ามีตัวอะไรอยู่ก็ได้ยินอ่ะดิ
ใช่ดิ เปิดประตู
ไม่ค่อยอยู่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมืดมากเลย ไอ้เหี้ยอย่างมืดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงพี่ไม่โคตรกล้องอยู่ข้างในอ่ะ
ไหนวะมันมีของอะไรเลยอ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไหนอยู่ข้างบน
ลงมาแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เอาไปเลยอ่ะพี่
กูโดนระเบิดไอ้เหี้ยมันมีข่าวบวกแล้วด้วย
เอา เอาแล้วไม่เกิดเหรอ
ไม่เกิดดิสีฟ้าคือเรา
ใช่นี่คือที่เราอยู่ แต่ไม่จะขยับเลย
เนี่ยขยับเนี่ยก็มามันก็มาแล้ว
ไม่เห็นเรียวไทม์เลย
เนี่ยมันก็เห็นมันขยับอยู่เนี่ยไปข้างหน้าเมื่อกี้
ไหน ไม่เห็นทำไมละ
อะไร
เสียงอะไรกรึ๊บแก
เสียงแล้วเสียง
อย่าข้างหน้าเหรอข้าง
นี่ไงเสียงนี่มันเดินเข้าแล้วมันนี่
ซ้ายมืด
โอ้โหเสียงอย่างกล้องเลย
กล้องอ่ะ
โอ้ระเบิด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  หนีดีกว่า
ลงว่า
ย่อไอ้ย่อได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 ้
อ่ะตรงนี้จะระเบิดเปล่า
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยนี่มันอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โหติวโค
<laughs> เฮ้ยระวังร่วงนะกูเห็นเขาร่วงตายนะตรงเนี้ย
เฮ้ย เอาพี่หนีไม่พ้นรถบอกจริงว่ะ
โอเค
เกมนี้กระโดดไกลอยู่
แล้วแต่ก็ที่กูถือทำเฮียได้เนี่ย
เอากลับเข้ายานปะ
เออ
อยู่ข้างในแล้วไม่รู้เวลาว่ะอันนี้แย่
ตันว่ะ มันเราเอาแค่
อยู่ข้างในแล้วไม่รู้เวลาเอาแค่นี้ไป
เออแค่นี้ไปคืออะไรไม่รู้อะ
อาจจะเป็นที่ส่วนที่เราไว้ทำอะไรบางอย่าง
เออจะไปใช้สร้างอะไรบางอย่าง
ผมเห็นมันมี เอ๊ะมันมีไอ้ยานอื่นด้วยนี่ใช่ปะมันจะมีดาวอื่นด้วยนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ระวังอย่าอย่าอย่านะเดี๋ยวกูไปกัน เฮ้ยเกือบร่วง
มีของอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้อะไรอ่ะแก๊ปเอานี้
เออเราต้องเอาไปใส่อะไรสักอย่างเก็บไปก่อน
เอานี้ วีไทว่ะวีไทเอนจินว่ะเอาเรื่อง
เออมันคือ engine เหรอสร้างอะไรวะ
อะไรสร้างอะไรได้นะแต่บอกว่ารีบกลับเถอะ
เออกลับเดี๋ยวกลับดีกว่าแล้วกูก่อนที่มันจะมืดอ่ะนะ
ตอนนี้สิบเอ็ดโมง
เที่ยงวะ
ได้อยู่เดี๋ยวกลับก่อน
กลับมา
คิดสภาพว่าเป็นไอ้แชมป์
อะไร
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรบินอ่ะ
เอเลี่ยน กูขึ้นไม่ได้ drop ไงวะ กด G drop ได้ ปิดประตู
อ่าฮะ
ปิดประตูเลย
มันมีอันนี้ของประตูด้วยเว้ยพี่เนี่ย ไอ้อะไรนะดอกไฮดรอลิกอ๋อเป็นไฮดรอลิกของประตู
พลังงานเว้ยเหมือนจะปิดได้แค่ แป๊บเดียวนะ
ระยะสั้น
Tap Hell this command
You are in deep asset อะ สิกัวสิกัสสิอะไรพี่ลองอ่านดูเลย
Storage Storage to see the company store
ถือถืออันล่างอันล่างอยู่อันล่างเรากด
ไหนวะ
E เข้ามาแล้วกด Z ดูด้านหลังพี่ อ่ะพันไปอ่ะแล้วกด Z ดูหยิบเข้ามาแล้วกด Z ดูโคตรเจ๋งอ่ะ
เอ้ยเจ๋งว่ะ
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิคที่เจ๋งมากเลย
เออทำดีเว้ยกูบอกว่าเกมนี้ว่าที่ Game of the Year
ใช่เหรอว่าที่เกมมันเยียเลยอ่ะอยู่ในนี้ก็หกสิบเฟรมอยู่ข้างนอกแม่งร้อยเฟรมเลยอ่ะ
Flashlight working นี่ไง นี่ flashlight ราคาสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวกูสตาร์ทเครื่องแล้วเรามาดู
เอ้ย
พิมพ์ storage อะไรไปมันจะนี่
เรื่อง
เออกูเต้นได้
อะไร
เยอะเยอะเยอะกดเลขหนึ่ง
ก็แหละ วันที่สองคือชี้เอ้ยเจ๋งว่ะ
เนี่ยชี้แล้วก็
คนที่โดนชี้
<laughs> กระจอก
มันเป็นเกย์
เพื่ออะไรเนี่ยเต้นกับชี้เนี่ยนะทำหายได้วะ
<laughs>
ไม่เห็นเราด้วยเห็นเราด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเราเห็นเห็นมีภาพจอย
ต้องรอเดี๋ยวจะมีคนมาส่งว่า เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ภาพมันคนงูอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
เปิดเพลง
เอาเพลงอะไร
ไม่รู้
มาดูปะ วันนี้ Autopilot ship will be leave midnight นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
อะไรเป็นแสงกันเฮ้ยพี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรมันบินไปแล้ว
เอ้ยนั่นไงของที่มาส่งมันกลับไปแล้ว
เออพี่เข้ามาเลย
มันอ๋อมันมาส่งของงี้เว้ยแต่มันกลับไปแล้วอะ เราต้องสั่งตอนกลางวันอะเออเดี๋ยวค่อยสั่งตอนกลางวันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่รู้ยังไม่รู้ไง ชิบหายชิบหายเสียงอะไรอะ
อะไรวะนั่นแดงๆอ่ะ มาแล้วปิดประตู มาว่ะพี่เห็นบ้านแดงๆเต็มเลยในจออะ
เฮ้ย สองตัว
พี่
เดี๋ยวปุ๊บ ไปตัวด้วย
แปดสิบยูแปดสิบยูแปดสิบยูเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ คลิปละ ตัวพลอตอีลิฟวิ่งในเจรัสนี่ไงเรือไปแล้วเราบินไปแล้ว
กำลังจะออกกำลังจะออก
บันนีมัสมินิไมส์
เดี๋ยวดีวะรีบออกก็รีบออกเออรอด
โอ้
รอดคู่ไม่ได้อะไรเลย ไม่เป็นไร เนี่ยเก็บมาเจ็ดสิบสี่ คือสองอันนี้เหรอได้เกรดซี
เออ
หนึ่งวัน
เออ เราอันนี้ไงเราอะไรนะเราแบบเดี๋ยวเราก็ต้องตายอยู่ดีใช่ปะ
เอาไฟฉายกับวอลกิโทกี้ไปด้วยเผื่อเจอกันใหม่ ต้องฟาร์มของว่ะ
อ่ะ งั้นเราก็ต้องตายอยู่ดีใช่ปะพี่เอ้ยถ้าเราเข้าไปในนั้นเราจะรอดปะ
ใช่ อาจจะรอดนะในเมนเทนต์
ไปรีบไปเร็ว มามามาวิ่งมาวิ่งมา เดี๋ยวมือแล้วพี่
ประยุทธ์ประยุทธ์
โอ้เพลงอับปี
ระวังแค่กับระเบิดด้วย
ใช่ พี่เห็นไฟปะ
เห็นอยู่ ส่องเข้าไปดิ อะไรอะ
อ่า
ได้เศษเหล็กมา
เอาพี่มาเปิดไฟได้เปิดไฟแล้วก็ถืออย่างอื่นได้ก็ใช่แปดครั้ง อะไรต้องพูดเบาๆนะ
เอ่ม ต้องขึ้นไปวะ
อะไรต้องพูดเบาๆนะ อะไรต้องพูดเบา
เออต้องลองทุกฝีก้าว นี่อะไรเปิดได้ปะเปิดไม่ได้อะ
ๆนี่อะไรอ่ะ
เก็บของได้
วิว steering wheel อาจจะขับรถได้นะ
เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ผมว่ามืดละ
เฮ้ยใหญ่
เออยังไม่พูดนะไม่นะ เออ
วางเลยอะ เฮ้ยมึงส่องไฟเข้าไปดิ
เออ
มันแค่ใหญ่เว้ย เสร็จแล้ว เอาไฟฉายมาไฟฉายมาเอาไฟฉายมาเดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวเข้าไปดูเอาไฟฉายดอกไฟฉายมาดอกไฟฉายมา
มีอะไรก็วิ่งมาเลยผมรอตรงนี้
ถ้ากูไม่กลับมาก็บ๊ายบาย
พี่เปิดดีได้ปะเปิดดีไว้ได้ปะเปิดดีไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ อะไร
โอ้มึงเห็นไหมนะมึงเห็นไหม อยู่ไหนอะ
ฮัลโหลพี่
มึงซ่อนอยู่นี่เองเหรอ
ฮัลโหลพี่ ที่มันอะไรนะที่มันแบบไปขึ้นเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่นั่นคือเงินที่ขายได้หรือเปล่า
คิว อี to flip the page ไหนดูซิ นี่ไงกดเปลี่ยนหน้าได้ using Echo Skimmer อ๋อ นี่คือสแกนเนอร์ สีเขียวคือ object หรือของ สีเหลืองคือของที่ ต้องเอากลับมาที่ company สีแดงคือ คือสิ่งไม่ปกติ โอเค <laughs> กูอะไร
เพราะว่าเราควรไปทางนั้นว่ะ แหลกอะไรกันนะ <laughs>
ตดผีอะดิ
เฮ้ย
อะไร
คนดูเหรอ คนดู
คนดูด คนดูดจะไปนะ ไปไม่ได้วะ
มันดูหมดเลย
ไม่ได้วะกลับมากลับมากลับมา กลับมากลับมากลับ <laughs> เดี๋ยวกูจะเข้าไปนะมึงรออยู่ที่นี่ เออเออไอ้อูเออ
ระวังกี้ผมฝากไปเก็บด้วยนะ
ฮัลโหลดีเปล่าเปลี่ยน
ดีปะ
ฮัลโหลดีเปล่าเปลี่ยน
ดีปะดีปะ
ยินได้ยินได้ยิน
เออเสียงแม่งแบบโคตรปวดวออ่ะ
เอ้ยเจ๋งว่ะมา
โคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
กูมา ได้เลยไปดูไปดูที่จอเลยเดี๋ยวกูกำลังเข้าไปในผมกำลังเข้าไปเปลี่ยน
ดีมากดีมากเข้าไปเลย
คุณดูจอใช่ไหมเห็นผมใช่ไหม
ดูอยู่ครับท่าน
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่ได้เห็นด้วยอ่ะเห็นเป็นเป็นบันไดเห็นเป็นทางไปเป็นอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่เหรอเฮ้ยก็เจ๋งเลยดิ
เออใช่เดี๋ยวไม่เห็นอะไรนี่เห็นเลยน่ะ
อะไรผมต้องไปทางไหนอะ
เดินหน้าพี่ตรงไปสุดจะมีทางเลี้ยวซ้ายอ่ะเราตรงไปสุดจะมีทางเลี้ยวซ้ายอ่ะ
จริงด้วย
ไม่เห็นอะไรแดงๆอ่ะกับดักเหรอเลี้ยวขวา
ผี ผีไงแดงๆกับผีไง มาอยู่ไหน
ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายพี่อ่ะถ้าพี่เดินไปซ้ายจะเป็นมุมเหลี่ยมพี่เดินไปพี่เดินไปปุ๊บ มีหักซ้ายแล้วมีหักซ้ายอีกทีหนึ่ง อ่ะพี่เดินไปพี่เดินไป นี่อันนี้ปลอดภัยนี่ปลอดภัยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ได้ ได้
เลี้ยวขวาหน้าเลี้ยวขวา
เฮ้ยอะไรอะไปไม่ได้ว่ะมืดเกิน
ไปไปไปเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวา
มืดเกินมืดเกินไม่ได้มันมี visibility ด้วย
วันนี้พี่เลี้ยวซ้ายมีอะไรแดงๆอ่ะคืออะไร
กับระเบิดไอ้เหี้ย
อ๋อถ้าแดงๆก็คือกับระเบิด
ใช่
มันมี วี ศูนย์ เอฟ ห้า ห้า ดี ห้า แล้วมันมีอันนึงเป็นแดงๆพี่ลองไปดูดิผมอยากรู้อะ
ได้เลย แต่กูจะมาทางนี้ป่ะ เฮ้อ ควัน กำลังจะโดดไปถ้ากูตายก็บายบาย
ระเบิด เดี๋ยว
ระวังคนดูดก็พอฮะนะ
ได้
แย่สุดคือตกตายแหละไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่คิดหรอกนะว่าจะถ้าเสีย stamina แล้วจมน้ำแค่นั้นอ่ะ
ไม่น่าจะจมนะแค่นั้น ตรงนี้ที่กูตายปะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า
<laughs> มันลื่นอะไรอ่ะ
มึง มึงโดดไปแล้วมึงก็นี่ได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ว้าว เสียง
ทำไมอ่ะ อะไรวะ
เราตายหมดเลย เดี๋ยวดูซิว่าถึงวันที่สามแล้วมันจะแบบอะไรเดี๋ยวดูรอดูนะอย่าเพิ่งออก
อืม
มันต้องมีที่ขายที่รับของใช่ไหม แบบเอาเศษเหล็กไปขาย
<laughs>
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed
อะไรอ่ะ
มันเราจะเก็บมันได้น้อยกว่าเลย
below standard.
เราโดนน้อยออกป่าวะ
Welcome to our disciplinary process.
คืออะไร
ไม่รู้เด่นเหรอโยโย่